สำหรับพี่น้องที่อยากดัดแปลงผาน ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ มันก็บ่ยากปานใดดอก นี่ ก็ใส่ได้เลย แต่ว่ามันก็ต้องมีดัดแปลงจักหน่อย ก็คือไปเฮาวัดตัวนี้ก่อน เฮาวัดแกนนี้ก่อน แกนเฮาเท่าใด เออวัดวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของ ของของแกนนั่นนี่ เกลียวนี่ วัดแล้วแล้วแต่ของผมมันได้ห้าสิบสองมิล ห้าสิบสองมิล เฮาก็ไปซื้อ ผาน ใบยี่สิบสี่เลยครับ ของผมได้สามมิตร สามมิตร ยี่สิบสี่ ผานใบยี่สิบสี่ลูกกลาง ลูกกลางห้าสิบสาม ห้าสิบสามมิลมันสิใส่ได้พอดี พอดีกับเพลาเป๊ะเลยครับ แต่ว่าเราต้องดัดแปลงจักหน่อยเพราะว่ามันสิติดตัวนี้ ติดแม่ ใบผานมันสิติดแม่ เราก็ดัดแปลงจักหน่อยนี่จั่งผมก็เสริมเหล็กไป เสริมเหล็ก เสริมเหล็กยี่สิบมิล เสริมเหล็กยี่สิบมิล มันก็ พอดีเลยครับ ถามว่าไถดีบ่ ผมว่ามันก็ โอเคอยู่นะ นี่สำหรับ ผานใบยี่สิบสี่ผานยี่สิบสองดัดแปลงเป็นยี่สิบสี่ ไถดีครับไถดี แปลนเอือดเตือดเลย อืมมันก็แปลงไม่ยากหรอกครับนี่ข้างหลังก็ใส่คือกัน ด้านหลังผมก็เสริมคือกันนี่ ยี่สิบมิล คือกันเป๊ะแต่เราต้องไปซื้อน็อตมาใหม่ ซื้อน็อต เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ความยาว ความยาว จักนิ้วล่ะ ความยาวประมาณห้านิ้วครับ นี่น็อต เอ็ม สิบหก ความยาวห้านิ้ว ก็โอเคนะผมก็ว่าผมก็ว่าใส่ดีอยู่ อ่า